สวัสดีค่ะ พี่ชื่อโตค่ะ เรียกพี่ว่าพี่โตก็ได้ พี่สอนคณิตศาสตร์อยู่ที่เว็บไซต์ Dektalent.com ค่ะสำหรับวิดีโอตัวนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์ ซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สฟรีค่ะ น้องๆทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย ก่อนเรียนพี่อยากให้ไป Download ชีตก่อน ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้แหละนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องดาวน์โหลดแล้วพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลยค่ะ
วิธีที่ 6 ค่ะ การแยกตัวประกอบของพหุนามแบบเพิ่มเข้าลบออก ก็จะใช้ความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ใช้สูตรเรื่องนั้น มาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่นให้มาเป็น x กำลัง4บวก x กำลัง2 y กำลัง2บวก y กำลัง4เวลาเจอโจทย์จริงๆเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ เพราะมันจะเป็นตัวเลขไงคะ มันจะไม่มาเจอตัว y แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย ไอ้วิธีเนี้ยจะใช้กับที่เป็น x กำลัง4แล้วพอพจน์กลางก็ลดลงเหลือกำลังสอง นะคะ มาดูกัน เขาก็จะใช้วิธีเพิ่มพจน์กลางค่ะ นะคะ เนี่ยแล้วก็คือเพิ่มเข้าก็ต้องลบออกมันจะได้เท่าเดิมนะคะ แล้วก็จะเขียนใหม่จัดรูป มันก็จะใช้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์เข้ามาช่วย ตรงที่ขีดเส้นใต้แดงๆเนี่ยคือสามารถเขียนให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็มาใช้เรื่องผลต่างกำลังสองต่อ ก็สามารถแยกออกมาเป็น2วงเล็บแบบนี้ได้ แล้วก็จัดรูปเขียนให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเน้นไปที่เพิ่มเข้าลบออกที่ว่าเนี่ยก็คือใช้กับตัวพจน์กลางนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปลองทำโจทย์กัน
มาดูตัวอย่างที่1ข้อ1นะคะ อันนี้เป็นวิธีเพิ่มเข้าลบออกนะคะ ต้องใช้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์ ทำไมถึงมาใช้อันนี้นะคะ สังเกตดูโจทย์เนี่ย มันจะเป็นพวก x กำลัง4แล้วก็มา x กำลังสองแบบนี้นะคะ เราใช้วิธีนี้ ซึ่งเราจะยึดตัวแรก คือเราเรียนแบบที่เราเปลี่ยนพจน์ท้ายไปแล้วเมื่อกี้ แต่ตอนนี้เราจะยึดพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายไว้ คือ2ตัวนี้เรายึดไว้ เราจะเปลี่ยนตัวนี้แทนนะคะ มาลองทำดู อันนี้ก่อนก็เป็น x กำลัง4เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวก1เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาคิดว่าตรงกลางมันจะต้องเป็นอะไร ถ้าเกิดว่าชุดนี้จะทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ มันก็คือบวกด้วย2หน้าหลัง ก็2หน้าหลังก็จะได้เป็น 2x กำลังสองแบบนี้ นะคะ คือให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ย นะคะ เสร็จแล้วนี่มันเป็น x กำลังสี่งงไหมว่าทำไมอันนี้เหลือ x กำลังสองล่ะพี่บอกว่า2หน้าหลังเพราะว่าจริงๆไอตัวหน้าเนี่ยมันคืออย่างนี้ไง x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองแบบนี้หน้ามันคือแค่ x กำลังสอง โอเคนะคะ เมื่อกี้เราบวก 2x กำลังสองเข้าไปเราก็เลยต้องลบ 2x กำลังสองออกแล้วเรายังมีบวก x กำลังสองของเดิมอยู่ แบบนี้ นะคะ แล้วเราก็รวบชุดนี้ นะคะชุดนี้ก็คือ x นะคะก็คือเป็นกำลังสองสมบูรณ์แหละแต่ว่ามันเป็น x กำลังสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหดกลับมามันจะเหลือเป็น x กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย1นะคะทั้งหมดกำลังสองตรงนี้ก็คิดเลขได้ลบ x กำลังสองแบบเนี้ย แล้วเราก็มาใช้ผลต่างกำลังสองช่วย นะคะก็คือหน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็เป็น x กำลังสองบวก1ลบ x กำลังสอง นี่พี่เอาหน้าลบหลังก่อนx เดียวสินะคะอย่างนี้ และนี่ก็เป็น x กำลังสองบวก1บวก x เขียนสลับที่ให้สวยงามเป็น x กำลังสองลบ x บวก1 x กำลังสองบวก x บวก1แบบนี้ค่ะตอบแล้วค่ะ มาดูข้อ2ค่ะ ใช้วิธีเพิ่มเข้าลบออกนะคะ ก็เหมือนเดิมเราจะยึดพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายไว้นะคะเป็น x กำลัง4นะคะแล้วก็บวกด้วย25เราก็คิดตรงกลางเนี่ยจะเป็นอะไรดีนะคะเราเอาเป็นลบ2หน้าหลังก็ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลบไง นะ คือสุดท้ายเราต้องทำให้มันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์น่ะถ้าเกิดว่าอันนี้มันเป็น ลบ 19x กำลังสองตัวที่เราจะถอยมันออกไปใช่ปะคะตัวที่มาบวก เราจะดูว่าอันนี้จะมาเราก็เลยต้องมาบวกไงนะเพราะอันนี้เป็นลบละ นะคะเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น2หน้าหลังก็คือ2 50ก็ได้เป็น 10x กำลังสองแบบนี้ ก็บวกด้วย 10x กำลังสองนะคะ ตรงนี้นะคะก็หดกลับมาได้เป็น x กำลังสองบวกลบด้วย5ทั้งหมดกำลัง2แล้วตัวนี้ค่ะก็เหลือเป็นลบ 9x กำลังสองแบบนี้ อันนี้ก็ได้เป็น x กำลังสองลบ5นะคะแล้วก็มา อันนี้คือ 3x ทั้งหมดกำลังสอง ก็มาลบด้วย 3x อันนี้ก็ x กำลังสองลบ5แล้วก็มาบวกด้วย 3x เราก็เขียนสลับที่อีกนิดนึงเป็น x กำลังสองลบ 3x ลบ5กับ x กำลังสองบวกด้วย 3x ลบ5แบบนี้นะคะตอบละค่ะ
มานะคะข้อ 3 ก็จะได้เป็น x กำลัง4นะคะยึดพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายไว้ก็คือบวก1นะคะอันนี้เป็นลบนะคะเราก็มาคิดว่าตรงกลางต้องเติมอะไรลบ2หน้าหลังก็คือ 2x กำลัง2นั่นเอง แล้วเมื่อกี้ก็มีลบ11 x กำลัง2ต่างหากเราก็บวก x กำลัง2ที่เราเติมเข้าไปเนี่ยบวกออกไปด้วย ก็จับตัวนี้นะคะเป็น x กำลัง2บวก ต้องเป็นลบสิ1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ตรงนี้รวมกันได้ลบ 9x กำลัง2พี่ขอโทษ นะคะ ลบ 9x กำลัง2พี่จะเขียนเป็นนี้เลย 3x ทั้งหมดกำลัง2แบบนี้ เราก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ1ลบ 3x x กำลัง2ลบ1บวก 3x เขียนเรียงใหม่ x กำลัง2ลบ 3x ลบ1 x กำลัง2บวก 3x ลบ1ตอบแล้วค่ะ ข้อ 4 ค่ะมาเราก็ยึดพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายเป็น x กำลัง4บวกด้วย25ตรงนี้นะคะเราจะเติมอะไรคะ2หน้าหลังหลังก็คือ5กำลัง2นั่นเองหลังก็2 50ก็เป็น 10x กำลัง2นะแล้วก็ลบ 14x กำลัง2ของเดิมแล้วก็บวก 10x กำลัง2ตัวนี้ที่เราเติมเข้าไป เสร็จแล้ว3ตัวหน้า เราก็เขียนได้เป็น x กำลัง2ลบ5ทั้งหมดกำลัง2ตัวหลังค่ะเหลือลบ 4x กำลัง2หรือมันก็คือลบลบวงเล็บ 2x ทั้งหมดกำลัง2พี่ก็เขียนเป็นลบ 2x อย่างนี้เลยนะคะ ก็เป็น x กำลัง2ลบ5ลบ 2x ใช้ผลต่างกำลัง2 x กำลัง2ลบ5บวก 2x เขียนสลับที่เห็นไหมพอทำได้ก็ไม่ยากมันเป็นแพทเทิร์นอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็เป็นวิธีที่ถึงแม้จะเจอไม่บ่อยแต่ก็ควรจะรู้ไว้นะเผื่อแยกไม่ได้จริงๆก็มาใช้วิธีนี้ได้ ตอบแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถที่จะเข้ามาถามพี่ได้โดยตรงนะคะ ที่เว็บไซต์ Dektalent.com หรือจะเป็น Twitter หรือว่า Facebook ของพี่ก็ได้ค่ะ